ครับขอบคุณครับคุณคันชิตก็ยินดีที่ได้มีโอกาสมา แลกเปลี่ยนให้ความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วก็คุยกันในเรื่องของบทบาทหน้าที่ในสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้าหรือว่าสิ่งที่เราให้บริการกับลูกค้าซึ่งเป็นเรื่องหลักที่ เรา ต้องทำงานนะครับ อันนี้ไองานที่บอกว่าทำเนี่ยมันไม่ได้ประกอบไปด้วยเราแต่ละคนหรอกมันเป็นทีมเวิร์กเป็นการทำงานโดยรวมกันของทุกๆคนนะครับตั้งแต่ ทุกคนที่อยู่ในบริษัทนะครับหมายถึงตั้งแต่ประธานกรรมการบริษัทไล่จนไปถึง ลงมาถึงข้างล่างนะครับทุกคนมีส่วนในการที่จะทำให้การให้บริการกับลูกค้าของเรานั้นประสบความสำเร็จ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาเนี่ยผมเคย ได้ไปคุยกับลูกค้าเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเรานะครับแต่ว่าก็ เป็นคนที่ทำโครงการแบบมืออาชีพนะครับคือเป็นนักลงทุนทำโครงการ อสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นอาคาร อันหนึ่งตั้งอยู่ที่สี่แยกเพลินจิตถนนวิทยุนะครับซึ่งก็เป็นอาคารที่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นลักษณะโครงการอาคารใหญ่ เขาก็มีความภาคภูมิใจในงานของเขาที่ทำนะครับบังเอิญโชคไม่ดีเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วม ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารโครงการแต่ว่าก็ได้ไปคุยกับเขานะครับแล้วก็เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ทำวิดีโอเล่าเรื่อง นะครับการทำงานของโครงการการวางแผนโครงการการบริหารโครงการนะครับ แสดงให้เห็นถึง วิธีคิด นะครับวิธีการทำงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นกระดาษจนกระทั่งโครงการแล้วเสร็จนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่เรียกว่าเป็น ระดับแนวหน้าคือเป็นระดับ โครงการหลักๆของประเทศเหมือนกันก็คือ มีความซับซ้อนมี การดูแลในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับแล้วก็ได้ ผ่าน การ ตรวจ แล้วก็รับรองว่าเป็นอาคาร ที่ประหยัดพลังงานขั้นสูงสุดนะครับคือตอนนี้ในเรื่องของประหยัดพลังงานเนี่ย ก็มีการ ให้การรับรองตรวจการรับรองนะครับโดยสถาบันจากอเมริกาชื่อ ลีด นะครับ เขาก็แบ่งเป็นหลายๆเกรดนะครับ เกรด Silver เกรด Gold เกรด Platinum นะครับ โครงการนี้ก็ได้เป็นเกรด Platinum ก็คือเป็นโครงการที่ประหยัดพลังงานนะครับ ลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้ถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็ในวิดีโอก็คงจะบอกรายละเอียดว่าเขาเริ่มคิดโครงการอย่างไรนะครับ ทำงานโครงการอย่างไร ซึ่งก็จะตรงกับสิ่งที่เราทำนะครับ เราทำหน้าที่บริหารแล้วก็ควบคุมนะครับ เดี๋ยวคงให้ดูวิดีโอ
เพราะนี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือโลกใบใหม่ ของคนรุ่นใหม่ และแน่นอนนิยามความสำเร็จครั้งใหม่ ผมไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า ที่สักแห่งบนโลกใบนี้ ที่ที่จะมอบพลังบันดาลใจ ให้ผม ก้าวไปถึงความสำเร็จนั้น
นี่คือความลงตัวแห่งศตวรรษใหม่ ด้วยการเป็นอาคารที่ผสมผสานระหว่างสำนักงานให้เช่า โรงแรม และร้านค้า ด้วยทำเลบนถนนสายสำคัญกลางเมือง และเชื่อมสู่สถานีรถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกสบาย ด้วยพื้นที่สำนักงานที่กว้างขึ้น เพื่อเปิดรับพลังความคิดที่ไม่สิ้นสุดของเหล่านักธุรกิจ และด้วยความกล้าที่จะคิดต่าง อาคารพาร์คเวนเจอร์สจึงแฝงไว้ด้วยความหมายและปรัชญาในแบบที่ไม่มีใครเหมือน อาคารที่โดดเด่นด้วยรูปทรงมือพนมแห่งนี้ สะท้อนวัฒนธรรมการไหว้ ทำให้ความล้ำสมัยวางตัวอยู่กับความเป็นไทยได้อย่างกลมกลืน สระว่ายน้ำลอยฟ้าที่แขวนตัวอยู่สูงขึ้นไปบนชั้นที่ ยี่สิบห้า ของอาคาร ก็ยกระดับมาตรฐานทางสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมขึ้นไปอีกขั้น เช่นเดียวกับสกายเลาจ์ตรงอีกด้านหนึ่งของตัวอาคาร สำหรับ Park Ventures ที่มากกว่าการคิดต่าง ก็คือการคิดถึงคนรอบข้าง นั่นทำให้อาคารแห่งนี้ใส่ใจในทุกรายละเอียดของความเป็น Green Building ตั้งแต่การเป็นอาคารประหยัดพลังงาน และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น เพื่อให้สิ่งแวดล้อมดีๆ เป็นการจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจไปสู่ทุกความสำเร็จ
Main idea ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเริ่มจากรายละเอียดเล็กๆ เขาค่อยๆรวมกันเป็นพลังที่เขาจะตระหนักได้ว่าสิ่งเหล่านี้นี่เองที่ประกอบมาเป็นปรัชญาในเรื่องของความเป็น Ecoplex
เทคโนโลยีประหยัดพลังงาน เริ่มจากนวัตกรรมกระจกที่ยอมให้แสงสว่างผ่านเข้ามามากขึ้น โดยลดความร้อนให้น้อยลง เซ็นเซอร์ที่ปรับลดแสงจากหลอดไฟให้น้อยลง เมื่อมีแสงสว่างจากภายนอกเพียงพอ ระบบปรับความแรงของเครื่องปรับอากาศตามอุณหภูมิห้อง ไม่ให้สูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็น และระบบบำบัดน้ำเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดนี้จึงนำ Park Ventures ก้าวไปสู่มาตรฐานสูงสุดระดับแพลตินัมของ LEED หรือ Leadership in Energy and Environmental Design ซึ่งเป็นมาตรฐานของสภาอาคารเขียวจากสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปในช่วงต้นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุกอย่างค่อยๆเริ่มต้นขึ้นจากผืนดินว่างเปล่า
ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินแปลงเกือบสุดท้ายนะคะในใจกลางเมืองเราก็สัญญากับเจ้าของที่ดินว่าเราจะทำโครงการนี้ให้เป็นโครงการที่ดีที่สุด
ตอนเริ่มต้นเนี่ยโอ้โหผมก็ถือว่าเป็น big challenge มากเหมือนกัน เพราะว่าโปรเจกต์ที่มัน complicate ขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เคยทำ
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง งานก่อสร้างฐานรากก็สำเร็จลง ตลอดการทำงานนั้น พวกเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาเป็นอันดับต้นๆ เพื่อเพิ่มขีดมาตรฐานการก่อสร้างให้เหนือระดับขึ้นไปอีก กระจกประหยัดพลังงาน คือนวัตกรรมใหม่ที่ท้าทายประสบการณ์ไม่น้อย ด้วยรูปทรงกระจกที่ไม่เหมือนกันเลยสักชั้น พวกเขาต้องทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า และค่อยๆแก้ปัญหาตลอดการติดตั้ง
ในขณะที่เราเข้าไปนั่งดู water leakage เนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันหยดบนหัว หัวหมุดของล็อกของเฉพาะบานหน้าต่างมันหลุดออกทำให้ ไม่สามารถจะอัดลมเข้าไปได้
เช่นเดียวกับการก่อสร้างสระว่ายน้ำ ความยากในครั้งนี้คือการป้องกันไม่ให้คน สิ่งของ หรือแม้กระทั่งฝุ่น ตกสู่ผู้คนที่สัญจรไปมาเบื้องล่าง
เพราะฉะนั้นจุดนี้นะว่ามีความสำคัญและมีความยากมากในการที่เราจะต้องทำอย่างไรที่จะทำ structure ที่จะยื่นออกไปในอากาศ เพื่อจะทำรับกับสระว่ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการก่อสร้างเนี่ยต้องมีการดีไซน์นะครับตั้งแต่โครงสร้างของแต่ละจุดเลย แล้วก็รวมทั้งวิธีการก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทางทีมงานแล้วก็ทางผู้ออกแบบเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งของ Park Venture นะครับ
และนี่เป็นอีกครั้งที่พวกเขาเอาชนะความท้าทายได้สำเร็จ ตลอดระยะเวลาเกือบ สาม ปีที่พวกเขารับไม้ต่อจากทีมออกแบบ และมุ่งหน้าไปให้ถึงเส้นชัยนั้น ได้เปลี่ยนภาพร่างบนกระดาษ ให้กลายเป็นอาคารสถาปัตยกรรมล้ำสมัยใจกลางเมือง พร้อมส่งต่อแนวคิดเพื่อสิ่งแวดล้อม ผ่านความเป็น Ecoplex
การที่คิดตั้งแต่แรกเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดไปตั้งแต่ตอนออกแบบนะครับ ถ้าจะทำให้ได้อย่างนี้ต้องคิดตั้งแต่แรก
เรา คิดจากเขาเรียกว่า think from the end to beginning
สองแนวคิดหลัก Venturers and Nurturers นี่เองคือที่มาของชื่ออาคาร Park Ventures ตั้งแต่เริ่มโครงการ และแนวคิดนี้ยังทำให้พวกเขาเลือกวางรากฐานตัวตนที่แท้จริงของอาคาร ด้วยการเป็นที่จดจำในฐานะ The Ecoplex ซึ่งพิสูจน์ชัดถึงความสำเร็จแล้วในวันนี้
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาหรือว่าใน สิบ ปีในอนาคตมันคงเป็นตึกที่ดีที่สุดแน่นอน
มันทำให้ลูกสาวผมมีความฝันอยากจะเป็น architect เนื่องจากอาคารหลังนี้
อุปสรรค ผ่านมาแล้วมันไม่ใช่อุปสรรคแล้ว มันคือความสำเร็จแล้ว
ทุกอย่างมันทำได้ เพียงแต่ขอให้เราคิด
สำหรับพวกเขา นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ตราบเท่าที่ Park Ventures จะยังได้รับการกล่าวถึงในฐานะอาคารที่โดดเด่นด้วยปรัชญาที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งพวกเขาแน่ใจด้วยว่า Park Ventures จะเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับคนสร้างอาคารไปอีกนานแสนนาน
ครับก็ จริงๆวิดีโออันนี้เนี่ยมันเป็นเป็นอันที่สั้นนะครับเป็น part ที่ที่ตัดต่อมาจริงๆมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ยาวนะครับมันทั้งหมดประมาณสี่สิบนาทีซึ่งอันนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับเนี่ยจะตัดต่อออกมาว่า เริ่มต้นยังไงเอาสั้นๆระหว่างก่อสร้างเป็นยังไงจริงๆผมแนะนำให้ไปดูนะครับเพราะว่า มันจะเห็นภาพ จะเห็นภาพทั้งหมดของโครงการว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่มาถึงตอกเสาเข็มผมปรับพื้นที่ตอกเสาเข็ม นะครับเทฐานรากไทเสาเทพื้นปิดอาคารตกแต่งแล้วก็จบจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณค่าของบริษัทเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มากกว่านั้นมันเป็นเรื่องที่ ต้องมีส่วนหนึ่งในการคิด ที่จะเริ่มต้นโครงการได้กับลูกค้านะครับโครงการนี้เขาเริ่มต้นจากกระดาษจริงๆคือหมายความว่าจริงๆทุกคนทุกโครงการเริ่มต้นจากกระดาษนะครับแต่ว่าโครงการนี้คิดละเอียดแล้วก็คิดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวางแผนได้อย่างดีพอสมควรนะครับมีทั้งเป้าของคุณภาพโครงการมีทั้งเป้าของของเรื่องของเวลานะครับแล้วก็เรื่องของความสำเร็จในเชิงของ เอ่อการทำธุรกิจก็คือสร้างอาคารออกมาแล้วเอามาขาย ขายให้เช่าพื้นที่นะครับจน จนได้เรียกว่าประสบความสำเร็จได้ดีเพราะว่าเป็นอาคารที่ มีรายได้จากการเช่าพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับคือหมายความว่าต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยราคาค่าเช่าของโครงการเนี่ยสามารถที่จะ เป็นระดับสูงเป็นระดับพรีเมียมนะครับกับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ happy ที่จะยอมจ่ายนะครับเพราะว่าโครงการเป็นโครงการที่มีคุณภาพเป็นโครงการที่ ใช้งานแล้วแล้วสามารถที่จะทำให้ คนที่ใช้งานเนี่ย ได้รับประโยชน์สูงสุดคุ้มกับราคาที่จ่ายไปคนที่อยู่ในวิดีโอหลายๆคนนะครับ จริงๆคนที่ทำงานเนี่ยคือคนเดิมๆทั้งนั้นคือหมายความว่า บริษัทที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นคนที่ก่อสร้างนะครับสถาปนิกผู้ที่ทำเรื่องออกแบบนะครับหรือว่าคนที่ทำเมื่อกี้เห็นมี curtain wall นะครับทดสอบ curtain wall บริษัทพวกนั้นเนี่ยจริงๆก็เคยเจอกันหมดแหละถ้าเราอยู่ในธุรกิจนี้ทำงานอยู่ในวงการก่อสร้างเนี่ยนานๆก็จะก็จะเจอพวกพวกบุคคลเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้บอกว่า มันเป็นเขาเป็นซูเปอร์แมนเขาเป็นผู้วิเศษมาจากไหนก็คนหน้าเดิมๆนี่แหละ นะครับ ทำได้ทั้งงานที่ดีแล้วก็ทำได้ทั้งงานที่ไม่ดีเหมือนกันถ้า การบริหารจัดการของมันเนี่ย มันไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยกลับมาที่เราว่า เฮ้ยถ้าเราจะทำงานให้มันสำเร็จลักษณะอย่างนั้นอย่างไรเนี่ยนะครับ มันต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างอ่ะ มันมีบทบาท มันมีหน้าที่ มันมีความรับผิดชอบแค่ไหนที่ ที่เราที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ยจะต้องทำแล้วก็ต้องเรียนรู้กับมันนะครับ จริงๆเท่าที่ดูทุกๆท่านที่มาอบรมในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าคงคง เพิ่งมาเริ่มเริ่มงานกับบริษัทนะครับ เริ่มทำงานกันคงไม่น่าจะเกินสักหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น ยังมีหนทางอีกยาวไกลนะครับ ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็สร้างสมประสบการณ์ไป คราวนี้ไอการเรียนรู้สร้างสมประสบการณ์เนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อย ทันใจนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าที่จะ ใช่ไหมครับทำงานกันมาจนมีประสบการณ์สามารถที่จะเป็นผู้บริหารโครงการที่ดีได้เนี่ยเราก็มาอบรมกันซะดีกว่าใช่ไหมครับ จะได้ เกิดความเข้าใจนะครับ บริษัทเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการอบรมนะครับ คือพนักงานเข้ามาใหม่เนี่ยต้องผ่านการอบรม Basic Training นะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเราทำอะไรนะครับ แล้วก็แทนที่จะไปลองผิดลองถูกกันที่หน่วยงานหรือว่าในงานที่ตัวเองทำนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการอบรมก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้รู้จักบทบาท รู้จักหน้าที่นะครับ มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แทนที่จะไปถึงแล้วไปหน้างานแล้วก็ไปเรียนรู้บางทีก็ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ จากคนที่แนะนำนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ในเนื้อหาของ Basic Training อันนี้ แล้วก็เราอัดวิดีโอไว้นะครับ ผมแนะนำว่ามีเวลาว่างนะครับ อยู่ที่ไซต์ หรือว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย อย่างน้อยอันที่หนึ่งคือไปดูเจ้าวิดีโอตัวยาว ใช่ไหมครับ เรามีวิดีโอตัวยาวเราอัปโหลดขึ้นไปแล้วนะ ใช่ไหมครับ กลับเข้าไปดูใน Facebook นะ ผมว่าปัจจุบันทุกคนน่าจะเข้าไปใช้ได้ แล้วก็อยู่ใน YouTube ก็มีใช่ป่ะ ใช่ไหมอยู่ใน YouTube นะ อ่า นะครับ ผมแนะนำให้ไปดูมันจะได้เข้าใจภาพของโครงการทั้งหมดอย่างชัดเจน เพราะว่าลักษณะโครงการแบบนี้เนี่ยก็คือ งานที่เราทำนะครับ เราไป เก็บสตังค์จากลูกค้านะครับ ลูกค้าให้สตังค์เราเขาคาดหวังโครงการในลักษณะที่ได้รับการบริหารและก็ควบคุมอย่างดีนะครับ ทุกคนคาดหวังนะครับ